วันนี้อยู่กับพี่ฮาชิมะกันเด็กเหมือนเดิม วันนี้พี่ฮาชิมะก็จะพาทุกคนไปสุ่มทีมเล่น rank ใหญ่กันอีกแล้วนะครับคุณดูก็คือ พี่ฮาชิมะจะกลับมาเล่น rank ใหญ่นะคุณดูในรอบเกือบเดือนนะคุณดูที่พี่ฮาชิมะไม่ได้จับเกม Free Fire ลง rank ใหญ่เลยนะคุณดูก็สังเกตจากคลิปเก่าๆนะครับผมดูแบบคลิปล่าสุดนะที่มีจากแบบ 4v4 เลยนะคุณดูก็คือพี่ฮาชิมะไม่ได้กดเข้า rank ใหญ่เลยนะครับคุณดูคือวันนี้พี่ฮาชิมะก็จะมากลับมาเล่น rank ใหญ่กันดูนะครับผมกับตานี้นะถ้าเสียงพี่ฮาชิมะพูดดูแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะคุณดูคือพี่ไม่สบายอยู่นะ ก็อาจจะมีเสียงไอเสียงอะไรบ้างนะคุณดูนะเพราะว่าป่วยนั่นเองนะคุณดูไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันก็ จะพยายามรักษาตัวเองให้หายแล้วกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับคุณดู สำหรับคลิปนี้ถ้าใครพร้อมแล้วก็ let's go กันเลยนะครับคุณดูกับการกลับมาสุ่มทีมเล่น rank ใหญ่ในรอบเกือบเดือนนะครับคุณดูถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับคุณดู ด้วยครับคุณดูตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับคุณดูก็เดี๋ยวให้เพื่อนพาดูเหมือนเดิมแล้วคุณดูนะ ต้องขอไปในการมีเสียงไอเสียงอะไรด้วยนะครับคุณดูเพราะว่าป่วยจริงๆนะคุณดูนะแต่ว่าอยากทำคลิปให้คนดูได้ดูเองนะคุณดู คือแต่ว่า2-3 วันวันนี้คือแบบป่วยหนักเลยคนดูแบบว่าพูดไม่ได้คนดูไออย่างเดียวเลยอะคนดูอันนี้ก็เริ่มพูดได้หน่อยแล้วนะแต่ก็ยังมีไออยู่นะคนดูก็อยากทำคลิปให้ดูนะคนดูก็เลยฝืนมาดูนะฝืนมาทำให้นะคนดู ก็แต่ก็ยังไม่หายขาดนะคนดูก็พอไหวนะครับคนดูนะ ใครที่ไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับคนดู ตอนนี้เราทำทุกอย่างคือวันนี้เราแต่งชุดไก่มาเลยนะคนดูก็คือ จะทำคลิปแต่งตัวไก่สู่ทีมเล่นอีกแล้วนะคนดูแต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคนดูแต่ว่ามาทำคลิปนี้ไว้ก่อน ก็เลยแบบขี้เกียจเปลี่ยนชุดก็เลยแต่งชุดนี้มาเลยนะคนดู ไปเราได้ AK มาแล้วคนดู โอ้ยซอฟต์ว่ะทุกคนสวยเลย เราหาตัวก่อนนะคนดูแล้วก็เอาตัวใหม่ไปด้วยนะ เห็นเขาบอกว่าตัวใหม่ก็พอได้นะคือยังไม่ได้ลองเลยคนดูก็เลยจะมาลองกันในตาดีนะ ไม่รู้ว่ามันจะเก่งไหมนะคุณดูนะตัวใหม่ อุ้ยกี่ตัววะเนี่ย เอ้าทำไมมันเอากูก่อนเพื่อนวะเนี่ย ช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน เบอร์สามอะเบอร์สามเบอร์สี่อะพี่มาเลย ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย เพื่อนช่วยหน่อยดี
ไปตรงนั้น
ว่าเข้ามาชาร์จเลยอะ โอ้โหดีนะคุณดูเบอร์สี่เข้ามาช่วย
ขอบคุณนะ
คือเราปั๊มยาอยู่โดนสอยเลยคุณดู เอาแล้วไงเพื่อนเราบุกแล้ว โอเคคนดูได้3ใช่ไหมโอเคเพื่อนก็ยิงไปหมดแล้ว เฮ้ยเราไม่ได้เจอตึงมากคนดูตีนี้แต่ว่าผมโดนเข้าชาร์จเนี่ยคนดูเลยพลาดนิดหน่อย
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
นี่ก็ถือว่าฝีมือผมยังไม่ตกนะคนดูนะไม่ได้เล่นแรงใหญ่มานานนะ
ของอยู่นี่
AK ได้ AK ถ้าคนดูนะ โอเคไปเล่น AK ได้อะไรคนดู เดี๋ยวมี scope เรายังไม่มี scope คนดู
ไปไปไป
อะไรเพื่อนมาอะไรไหมอะ เอาจริงกับเพื่อนตามล่าอีกแล้วไปเขาดูเพื่อนเราตามล่าอีกแล้ว อ๋อมาทำ airdrop อยู่ ไปเขาดูเอา airdrop อยู่แล้วก็ไปเลยดิ รออะไรทุกคนดูเราก็ตามล่าอยู่แล้วไงคนดูเราก็ล่อเลยไง ทำ airdrop เสร็จด้วยไงไม่หนีด้วยใช่ไหมเนี่ย ใช่ปะอุ้ยมาสแกนคนดูมาสแกนนะ หย่อนไปก่อนทีนึงโดนทุกคน โอเคสวยเพื่อน บทตี้ดิ โอ้ยคนเดียวด้วยขอข้อสับเลยโอเคสวยงาม ได้มีรอยดัดว่ะ น่าสดนะทุกคน เอามาสักหน่อยคนดูมาเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ ลองเปลี่ยนปืนเล่นบ้างคนดูเผื่อทุกคนจะเบื่อ AK ของพี่ชิมาแล้วไงก็เปลี่ยนปืนเล่นบ้างนะคนดูเผื่อทุกคนเบื่อแบบปืนAK ละมาเปลี่ยนเป็นร้อยนัดกันบ้าง ตอนนี้เราก็ได้มา3 คิวเพื่อนเราก็3 คิวเหมือนกันนะอู้ แต่เราได้ไป500เอง เราหาคนยิงต่อไปดีกว่าเพราะว่า damage แค่นี้น่าจะไม่พอในการทำให้ rank เรากระเตื้องแล้วคนดู ก็อาจจะทำคลิปไปเรื่อยๆมั้งนะคนดู เพราะว่าจะเอาไว้ขึ้นแดงเหมือนกันนะ 4v4 แรงใหญ่เอ้ยไม่ใช่ทั้ง 4v4 และแรงใหญ่ก็4v4 ไปแกแล้วก็ดูแต่แรงใหญ่ยังไม่ขึ้นแดงเลยก็เลยว่าจะมาไต่แรงใหญ่ดูนะคนดู ถ้าใครชอบ 4v4 หรือแรงใหญ่มากกว่ากันสามารถบอกพี่ชิมาได้นะคนดู ตอนเนี้ยเพื่อนเปิดตาล่าอีกแล้วคนดู ไอ้เพื่อนเรามันก็เอาเกิน อ่าฮะแล้วใครล้อผมมาแล้วด้วยแก อยู่ตรงสะพานด้วยใช่ไหม อุ้ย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 เพื่อนโดนเปิดไว้คน
ไปที่คลังแสง
เอา เรียบร้อยดิปืนระเบิดมรณะ นี่แหละคนดูเลือดน้อยเจอปืนระเบิดเข้าไปหน่อยบอกเลยว่าร่วงทุกราย เกลียดแล้วก็ดูไอ้ปืนเนี่ยไอ้เวเนี่ยโคตรเกลียดอะ
ของอยู่นี่
แม่งโคตรเกลียดเลยก็ดูไอ้ปืนระเบิดจิ๋วๆเนี่ยก็ดูแม่งโคตรเกลียดอะ ไอ้จริงทีนึงบอกเลยว่าสะดุ้งอะโดนเผาทีนึงอะสะดุ้งเฮือกอะ ตอนนี้เราก็ได้มา4 คิวแล้วนะครับก็ดูนะ ตอนนี้ damage เราก็800กับ4 คิวนั่นเองนะ
Airdrop ป้องกันกำลังถูกยึด
ฮะตรงไหนอะ เราก็เลยละหาคนต่อแล้วก็ดู <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้วทุกคนนะก็อาจจะมีไอแล้วนะครับก็ดูนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
<coughs> เอาอีก ตอนนี้เราก็ได้มา4 คิว กับอีก damage 800
ของอยู่นี่
เพื่อเราจะขับรถล่าแล้วก็ดูใช่ไหม เดี๋ยวตอนนี้เราเล่นเป็นสกากับ อันนี้แล้วกันอุ้ยเพื่อขับรถล่าเลยเหรอ <coughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ย โอ้ยเพื่อขับรถล่าวะทุกคน จะบอกเจ้าอีกแล้วอ่ะ
Hitless mission accepted.
โอ้โห มาเพื่อน คือผมกับเบอร์เอ้ยผมกับเบอร์2นี่คือขับคือผมกับเบอร์2นี่ล่ากันอยู่2คนอะทุกคน เข้าใจกันรู้สึกปะคือแบบเป็นนักล่ากันอยู่2คนอะไล่ล่าหาคนอะ เอ้ย ขับรถอะไรเราอะดิ โอ้โหรถทัวร์มรณะ เฮ้ยมันไอ้ดับอยู่ทุกคน วันนี้เราไปเลยทุกคนมันไอ้ดับอยู่ เฮ้ยมันยิงกัน
Dominating.
ไปดูนะเขาดูไปยากกัน เจ็บนะเขาดูผมเมื่อกี้พี่ใช่ไหมเจ็บนะ โอเคเพื่อนบุกแล้วเรียบร้อยยังไงเรียบร้อยเพื่อนได้ไปอีกหนึ่งนะ มีอีกปะเมื่อกี้เหมือนน่าจะมีอีกนะ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เรียบร้อยแล้วไป โอเค
Unstoppable.
ยิงดาวไปทุกคนตอนนี้ก็ปั๊มยาไป ดาวไปเรียบร้อย เอาเพื่อนได้เหรออ๋อเพื่อนยิงตีโซเดียโอ้ก็นึกว่าเราได้ ไม่เป็นไรคนดู เรียบร้อยอุ้ยเพื่อนเจ็ดแล้วอะ โอ้โห ยิงกันอยู่สองคนเฮ้ยเพื่อนโดนเนี้ย ช่วยเพื่อนก่อนคนดูช่วยเพื่อนก่อนเพื่อน
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
อุ้ยสกาสะ
เก็บของตรงนี้ เก็บของตรงนี้
โอเคโดนหัวไป
Rampage.
เผาอ่ะกูเผาอ่ะอ่ะ เรียบร้อยดิ เรียบร้อย อันนี้เราได้มา7เพื่อนได้มา8นะเขาดู ยิงยับยับอ่ะ ยิงยับเลยทุกคนตาดีคือแบบอิ่มๆเลยนะ เรามาแปะกับระเบิดไปที่ตรงนี้ดีกว่าเผื่อมีคนมาเอาไปดีเลย เผื่อมีคนอยากได้เป็นบุญสงเคราะห์อยากได้นะ บอกเลยว่าอย่ามาใกล้กับสกานะคนดูนะปืนแบบนี้บอกเลยว่ามีล่วงอ่ะ เนี่ยคนดูบูทเบเกอร์เอามาใกล้กับสกาผมบอกเลยว่าล่วงอ่ะ
Airdrop ป้องกัน
โอ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนเราอีกแล้วทุกคน อยู่ตรงไหนนะ
ชีวิตอยู่
นี่ไง เออ เรียบร้อยลวก
Killing spree.
โอเค แล้วผมไปหยิบซองยาวมาจากไหนเนี่ยปกติเมื่อกี้ผมเล่นซองคงอยู่เลย ไม่เข้าวงก็ตายอ่ะเรียบร้อย ผมบอกแล้วว่าแผนนี้วงแรงนะคนดูไม่เข้าวงคือตายแน่นอนอ่ะ จังหวะนี้เราได้มาทั้งหมด9 คิวแล้วคนดูเวอร์ว่ะ ยิงกันอยู่2คนอ่ะ9 คิวอยู่2คนอ่ะ ยิงไปครึ่งแมปแล้วมั้งเนี่ยเรา2คนก็รวมกันก็18 คิวอ่ะคนดูโอ้โหครึ่งแมปอ่ะ บอกคำเดียวว่าเอายับยับอะคนดู แล้วก็หาที่เหลือนะคนดูนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อีก3คนอยู่ไหนแค่นั้นแหละ <coughs> น่าจะอยู่แถบข้างบนนะคนดู ตอนนี้โอ้โหคนดูเดี๋ยวได้กันอยู่2คนนะคนดู9 kill 9 kill อะ เฮ้ยเพื่อนโดนนะ ใช่ไหม โดนทางด้านหลังเหรอ อ๋อเจอตัวแล้วทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เห็นตรงนี้ จุดไหนเพื่อน <coughs> โอ้โหพลาดในตัวข้างบนไง เออ วิ่งมาหน่อยสักคนหนึ่ง ช่วยด้วยเฮลมี พลาดนิดหน่อย เออเร็วเร็วชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนอย่าเพิ่งซ้ำชุบก่อน เกือบตาย
ขอบคุณนะ
เหลือคนหนึ่งปะเอออยู่ตรง airdrop เฮ้ยอยู่ตรงวอล เรียบร้อยเพื่อนได้ไม่เป็นไร เรียบร้อยจบเกมไปก็ดู โอเค บวกมาโอ้74ก็ดูตาแรกของวันด้วยไง โอ้ก็ดู9 kill 9 kill 3 kill อ่ะคนดูครึ่ง map อ่ะยิงไปเกือบครึ่ง map อ่ะทุกคน คือไล่ถบเลยนะคนดูครึ่ง map อ่ะ ก็เป็นไงบ้างครับคุณดูสำหรับการที่พี่ชิบะกลับมาสุ่มทีมเล่นแรงใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็ ถือว่าเล่นโหดขึ้นนะก็ดูจากคลิปล่าสุดที่จากชุดระจับผมก็ดูได้4 kill ตอนนี้พัฒนาเป็น9 kill แล้วก็ดู เป็นไงก็ดู9 kill ของพี่ชิบะบอกเลยว่าไล่ยิงกับเพื่อนนี่คือคนละ9 kill 9 kill คนละครึ่ง map อ่ะทุกคนเกือบครึ่ง map อ่ะ เป็นไงคนดูบอกเลยว่าสุ่มตี้ได้อย่างโหดนะคนดูไล่ล่ากันครึ่ง map โคตรสนุกนะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ฮาชิบะเกมเมอร์ด้วยครับดูแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับดูจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ฮาชิบะเกมเมอร์นะทุกคนสำหรับคลิปนี้พี่ฮาชิบะเกมเมอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ดูไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับก็ดู ก็ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ